ไม่เด้งอีก หรือว่ายังอยู่วะ อยู่ตรงนี้ปะเอ้ย นี่ไงยังอยู่หมดวันที่สิบเจ็ด เนี่ย ร้อยแปดสิบสอง เห็นป่ะลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย บวกอีกนิดนึงได้ละ มอทอ skin นี้ ใครยังไม่ได้สุ่มคีปนะ จะเสียใจนะ สองร้อยนะ สองร้อยลูกแก้วนะครับ อ่ะ หมดไปวันไหน เดี๋ยวดูคลิป คลิปหมดวันไหน ไปวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันนะ พี่มีลูกแก้ว พี่มีลูกแก้วอยู่แปดสิบเก้าเองอะพี่สุ่มไม่ได้เลย ถ้าพี่มีสองร้อยพี่จะสุ่ม แต่พี่ได้ตัวหลักไปแล้ว ป้าเดี๋ยวขอสลับไปตัวหลักหน่อยเนาะ พอเข้าใจแล้วใช่ไหม ไอแพ็คตรงเนี้ยเนาะ ห้าร้อยห้าสิบห้าใช่ไหม จะได้ประมาณสามสิบห้าอันสำหรับเกลือ แต่ถ้าคนดวงดีก็ไม่แน่นะ ปุ้งมาแบบยี่สิบเนี่ย โอ้ ตึงเลยนะ ปุ้งมาแบบ โอ้ โอ้โนเลยนะ แต่ก็ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะ เหมือนที่พี่บอก โอเค เดี๋ยวไปดูตัวหลักกันสำหรับอันนี้ก่อน วันนี้พี่ขอขอเล่นแค่ไอดีเดียวเพราะว่า เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่รอวันที่สิบห้าไง เออ จะได้ได้นั้นด้วย ก็ อย่างที่พี่บอก คือถ้าเราสุ่มร้อยห้าสิบอีก อีก อีกเก้าครั้งอ่ะ มันก็จะได้สี่สิบห้าเนาะ มันจะอยู่ประมาณพันสาม พันสามห้าสิบ เนี่ย เพราะว่าร้อยห้าสิบ คูณเก้าแล้วอยู่พันสามห้าสิบ มันก็จะได้ทั้งหมดสี่ สี่สิบห้าป่ะ เก้าคูณห้า เก้าห้าสี่สิบห้าไง เมื่อกี้เราได้สามสิบห้า ถ้าเราอยากได้ไวโอเลตอ่ะ เราก็ต้องบวกไปอีกไง ใช่ป่ะ พันสาม พันสามห้าสิบ บวกกับเท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันก็ไม่เกินสองพันเนาะ แต่ว่าถ้าเราดวงดีอ่ะ อันนี้พี่คิดแบบเกลือๆให้เลยอ่ะ พันเก้า เออ มีประมาณ มีประมาณพันเก้า <laughs> แต่ก็ถูกกว่ารอบที่แล้ว แต่ชัวร์ๆวันนี้เรา เรา เราได้แล้วฮะ ชัวร์ๆ เอ้า เอ้า ยังไม่ได้เหรอ อะ สิบหกเหรอ ยังไม่ได้เหรอ อ่า ง่า นึกว่าได้ skin ฟรีแล้ว
モコモコランド。
ก็ยังทันอยู่นะ หมดวันที่สิบเจ็ด เดี๋ยวเล่นตาหนึ่ง วันนี้ไม่ได้ให้ใครช่วยส่งโค้ดเลยนะ ก็แค่ไม่ได้ให้ใครช่วยส่งโค้ด เดี๋ยวเราเล่นให้ได้สิบหกแต้มแล้วก็ ออกโค้ดเล่นห้าต่อห้าได้ห้า ล็อกอินได้อีก อ๋อ น่าจะได้พวกนี้มั้ย เราก็คำนวณคิดว่าจะได้วันนี้ ได้ยูนิคอร์น โอ้โหมีอยู่สี่ร้อยแต้ม ก็ตีไป รวมแล้วนะ เราต้องรวมกับแพ็คกันนะ